เลือกซื้อกระเบื้องยังไงให้ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ ก่อนที่เราจะเลือกซื้อกระเบื้องเพราะลวดลายตัวกระเบื้อง เราควรคำนึงสิ่งนี้ก่อน หนึ่ง. การเลือกพื้นกระเบื้องที่มีค่าการลื่น อาร์ สิบ ขึ้นไป จะเหมาะกับการปูพื้นกระเบื้องส่วนแห้ง ส่วนค่า อาร์ สิบเอ็ด จะเหมาะกับการปูพื้นกระเบื้องส่วนเปียก และที่สำคัญอย่าลืมเลือกขนาดกระเบื้องให้พอดีกับห้องน้ำด้วยนะคะ สอง. เลือกพื้นกระเบื้องที่มีผิวสัมผัสหยาบ ถ้าหากเราสัมผัสแล้วยังไม่แน่ใจควรเช็คค่า R เพื่อความแม่นยำในการเลือกค่ะ สาม. สีและลวดลายต้องไม่ลายตา ไม่ควรใช้หลายสีผสมกัน และไม่ควรใช้ลายที่ซับซ้อน เพราะอาจทำให้เกิดการมึนงง และเกิดอุบัติเหตุได้ สี่. เลือกกระเบื้องให้เหมาะสม กระเบื้องที่ใช้ปูมีด้วยกันอยู่ สอง ชนิดคือ กระเบื้องพอร์ตแลนด์ ทนรอยขีดข่วน ซึมน้ำได้น้อย กันน้ำได้ดี ลดการเกิดคราบ แถมมีลายให้เลือกเยอะอีกด้วย ส่วนกระเบื้องหินแกรนิต แข็งแรงทนทาน ทำความสะอาดง่าย สำหรับใครที่กำลังมองหากระเบื้องสวยๆ แถมยังมีลวดลายหลากหลาย ให้ลูกค้าได้เลือกตามใจชอบ สามารถแวะเข้ามาเลือกซื้อสินค้าได้ที่ buildingville ตั้งอยู่ที่อ่อนนุช ห้าสิบห้า หรือจะสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ ทางเราก็ยินดีให้บริการค่ะ